ธรรมจาริกลอสแองเจลิส หัวหน้าคณะทำงานสร้างวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร รู้สึกซาบซึ้งในเมตตาคุณแห่งพระเดชพระคุณที่เมตตามาเป็นประธานในงานเปิดป้ายวัดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ก่อนอื่นเกล้ากระผมขอถวายรายงานความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2565 เป็นอีกคำรบหนึ่งที่จะต้องเตรียมงานเปิดป้ายวัดอย่างเป็นทางการ นับจากปีพุทธศักราช 2560 หรือ 5 ปีย้อนหลังไป ในปีนั้นได้ทำการเปิดป้ายวัดไทยศรีโสดาซันวัลเล่ เมืองพะคอยมา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยมีพระมหาเถระในสายงานพระธรรมจาริก จากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร และวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมเป็นประธานร่วมรับรู้ และร่วมเป็นสักขีพยานการสถาปนาวัดไทยในต่างประเทศ ในสายงานของคณะพระธรรมจาริก ได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระในประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวนมาก จนได้รับการขนานนามในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเปิดวัดใหม่พระเถระผู้ใหญ่หกเทพ ได้แก่พระเทพมงคลวิเทศวัดไทยลอสแองเจลิส พระเทพวุฒิวิเทศวัดพุทธาวาส พระเทพโกศลวัดศรีโสดาพระอารามหลวง พระเทพปริยัติวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง พระเทพกิติเวทีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และพระเทพปริยัติโมลีวัดโมลีโลกยาราม ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมราชทินนามที่พระธรรมราชานุวัตร ในคราวครั้งนั้นได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสมาคมชมรมห้างร้านต่างๆจำนวนมาก มีท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสคือท่านธานีแสงรัตน์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ การรวมพลจัดพิธีเปิดป้ายวัดไทยศรีโสดาซันวเล่ในคราวครั้งนั้น เป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีอันดีงาม ได้รับคำแนะนำอันเป็นมงคลต่อการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของตนของคนของงานของวัด สืบมาจนปัจจุบันจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตวัดบวร และได้รับของมงคลผ้าไตรประธานเหรียญประธาน จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตประธานคณะพระธรรมจาริก ได้รับคำอนุโมทนากถาอันเป็นคำมงคลที่นำพาให้คณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะทำงานมีขวัญและกำลังใจจากพระมหาเถระจำนวนหลายรูป ตั้งแต่พระเถระผู้ใหญ่กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาค เจ้าอาวาสประธานสงฆ์ที่ปรึกษาหน่วยงานต่างๆ รวมถึงปิติพจน์ที่ถูกร้อยเรียงขึ้นจากประสบการณ์ การได้มาสัมผัสบรรยากาศแห่งกัลยาณมิตรที่มีความดีงามในช่วงที่ผ่านมาในระยะเวลาสั้น การสถาปนาอารามธรรมสถานวัดไทยศรีโสดาซันวัลเล่ในคราวครั้งนั้น เป็นการริเริ่มเรียนรู้การสร้างองค์กรทางศาสนาในต่างประเทศ โดยถอดแบบมาจากการสร้างอาสมพระธรรมจาริก ธรรมสถานตามม่อนดอยต่างๆในภาคเหนือของประเทศไทย อย่างไรก็ตามในต่างประเทศมีความแตกต่างอย่างมากมาย ต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ ต่างบริบท ต่างความคิด ต่างความรู้ ต่างจินตนาการ จึงทำให้มีบทเรียนการสถาปนาวัดไทยในต่างประเทศอยู่หลายบทเรียนที่จะต้องนำมาเป็นฐานคิดสำหรับการวางแผนในการสถาปนาวัดสาขาในลำดับต่อไป จำเนียนการผ่านผันมาได้กึ่งทศวรรษคือ 5 ปีเต็มๆ ย่างเข้าสู่ปีที่ 6 ประสบการณ์ที่บ่มเพาะมาจากอดีตได้รับการเอาใจใส่ดูแลประคับประคองด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยกระบวนการทางปัญญาเป็นพื้นฐาน จึงทำให้อุดมการณ์ปณิธานธรรมตามรอยพ่อกำลังจะหยั่งรากลงเพื่อการเจริญเติบโตขึ้นอีกหนึ่งหน่อหนึ่งแขนงหนึ่งสาขาของงานพระธรรมจาริกวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระเทพโกศล พระเดชพระคุณพระเทพกิติเวที พระเดชพระคุณพระวิมลมุนี และพระเดชพระคุณพระอุดมบัณฑิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่เกียรติภูมิงานพระธรรมจาริกในประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเพื่อสร้างธรรมสถานสำหรับเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการปฏิบัติสังฆกรณียกิจน้อยใหญ่ตามหลักปณิธานที่ว่าสร้างสรรค์สังฆะเพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทย มีภารกิจหลัก 4 ประการคือมุ่งเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมและพัฒนาสังคม อบรมธรรมวิชาการ และบริหารองค์กรตามหลักสัปปายะ การสถาปนาวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร เป็นวัดไทยในต่างแดนสาขาที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2564 อันเป็นปีแห่งชาตกาล100 ปีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สุวรรณโชตมหาเถระ องค์สถาปนางานพระธรรมจาริกในประเทศไทย คณะสงฆ์ได้น้อมบูชาธรรมในวาระโอกาสนี้ด้วย และด้วยความที่ว่าการทำงานแบบ hard work คือความเพียร ความมุมานะมุ่งมั่นและบากบั่นจริงๆ เมื่อมีจุดพลิกจึงมีจุดเปลี่ยน งานพระธรรมจาริกในต่างประเทศ จึงเจริญรุ่งเรืองมาได้ด้วย 6 ยุค คือยุคริเริ่ม ยุคเรียนรู้ ยุคล่องลอย ยุคลงหลัก ยุคร่วมแรงและยุครุ่งเรือง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้ง 6 ยุค ก็อยู่ในสายตาของพระมหาเถระทุกฝ่ายทั้งใกล้ไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงทำให้มีความอบอุ่น มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด กำลังสติปัญญาเรียนรู้เพื่อสืบสานปณิธานธรรมของพระมหาเถระในสายงานของพระธรรมจาริก สร้างวัดไทยเพื่อเผยแพร่เกียรติภูมิของงานพระธรรมจาริกและงานพระธรรมทูตในต่างแดน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้งอกงามไพบูลย์สืบไป ณ ธรรมสถานแห่งนี้เป็นโบสถ์คริสต์เก่าแก่กว่า 70 ปี ตั้งอยู่เลขที่ 11029 เฟนเวย์สตรีท บนเนื้อที่ 2 ไร่เศษ ตั้งคู่ขนานกับโรงเรียนและโบสถ์คริสต์ในบริเวณนี้อีกแห่ง มีอาคารภายใน 4 หลัง มีสภาพที่ผุพังไม่น่าทัศนา หลังจากที่ได้รับความอนุเคราะห์ความเอื้อเฟื้อจากมหาอุบาสิกาแก้วทั้ง3ท่าน ได้แก่มหาอุบาสิกาแก้วคุณแม่สุชาดาปทวานิช มหาอุบาสิกาคุณนุชนาถวงศ์บำรุง และมหาอุบาสิกาคุณประนอมประสานฉ่ำพร้อมด้วยมวลมหาอุบาสกอุบาสิกาจำนวนมาก ตามรายนามที่ประกาศในจดหมายเหตุแล้ว ช่วยกันลงขันจัดซื้อด้วยเงินราว 650,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ปิดเอสโครเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 และทำพิธีตั้งมงคลบุญเบิกวัดย้ายเข้าอยู่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 และสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกามีมติเป็นเอกฉันท์รับวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารเป็นสมาชิกประเภทในความดูแลลำดับที่ 105 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ปีที่ผ่านมา จากนั้นเราได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อารามเป็นการใหญ่ ทุกเนื้อที่ทุกมุมของอาคารทั้ง 4 หลัง ตลอดระยะเวลาของการรังสรรค์ธรรมสถานแห่งนี้สำเร็จรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งงานนวกรรม งานวรรณกรรม ตั้งแต่การบูรณะปฏิสังขรณ์อาราม หลังคาวิหาร พื้นผนังห้องน้ำห้องครัวบริเวณโดยรอบ สวนหย่อมวิหารหอพระ ทั้งปรับปรุงของเก่าและวางแผนสร้างขึ้นใหม่ ตลอดจนถึงแผนงานและนโยบายว่าด้วยการบริหารทรัพยากร งบประมาณ บุคลากรเทคโนโลยี วิชาการ การออกแบบกิจกรรม ออกแบบศาสนพิธี บริหารศาสนวัตถุ ศาสนสถาน และกำหนดหลักศาสนธรรม กำหนดทิศทางการปฏิบัติสังฆกรณียกิจของคณะสงฆ์และคณะสังฆบริษัทในอาราม ให้มีกิจวัตร ให้รู้กิจกรรม ให้ทำกิจการ ในตลอดพรรษาการ 2564 ที่ผ่านมา มีโครงการความร่วมมือกับกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส กับสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ กับสมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ กับชมรมคนรักผมเกล้าแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ทำความดีแห่งประเทศไทย สโมสรโรตารี่ไทยทาวน์และบริษัทห้างร้านต่างๆ มีโครงการทางสังคมมากมาย อาทิโครงการตู้ปันสุข โครงการชุมชนน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ โครงการลงทานตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราช โครงการธรรมสัญจร โครงการวัฒนธรรมสัญจร โครงการอบรมบาลีสัญจรของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นต้น โดยกิจกรรมต่างๆ ได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาในทิศทั้ง 4 ด้วยหลักการบริหารกุศโลบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างสังฆวิหารเพื่อสร้างสังคมคุณธรรม ตามแนวนักปราชญ์พระพรหมบัณฑิตที่ว่าตกปลานอกบ้านประสานสิบทิศผูกมิตรทั่วร่าบริหารปัญญาและสาลิกาป้อนเหยื่อ จึงทำให้งานพระธรรมจาริก ธรรมจาริกสังฆวิหาร วัดไทยสุชาดาเจริญลุกหน้าอย่างรวดเร็วในห้วงระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา เพราะด้วยความสมานฉันท์สามัคคีของหมู่สังฆบริษัท สมจริงตามศาสนสุภาษิตที่ว่าสัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคีวุฒิสาธิกา แปลความว่าความพร้อมเพรียงแห่งชน ผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ยังความเจริญวัฒนาสถาพรให้สำเร็จ อย่างไรก็ตามคณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกา คณะทำงานวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ได้จัดทำยุทธศาสตร์ในอนาคตแห่งอนาคตและเพื่ออนาคต คือยุทธศาสตร์วัดไทยสุชาดาองค์กรแห่งความสุข ยุทธศาสตร์วัดนี้ดีจัง และยุทธศาสตร์สร้างสังฆะและยุทธศาสตร์สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นการตามรอยบาทพระบรมศาสดาที่ว่าอนาคตังปฏิกยิลากิจจัง จงเตรียมกิจการไว้สำหรับอนาคตให้พร้อม ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมกันรังสรรค์ธรรมสถานแห่งนี้ให้สง่างาม เป็นศูนย์การเรียนรู้มหาวิชาลัยธรรมะตามแนวพุทธ ตามแนววิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทย ดังจะจารึกเกียรติคุณของทุกท่านไว้ในจดหมายเหตุ ให้เป็นวีรกรรมวีรธรรมวีรภาพสืบไปตราบนานเท่านาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วก้าวขอเบิกตัวพุทธศาสนิกชน ผู้มีคุณูปการต่อวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร และต่อสังคมไทยในสหรัฐอเมริกาโดยรวม ดังรายนามต่อไปนี้ และหลังจากนี้ เกล้ากระผมขอประทานอนุญาต ขอให้ท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสได้มอบรางวัลวัฒนทัศน์สำหรับผู้มีเกียรติคุณดีเด่นด้าน ศิลปะวัฒนธรรมไทย หลังจากที่พุทธศาสนิกชนได้เข้ารับประทานรางวัลเกียรติคุณต่างๆแล้วเกล้าขอประทานอนุญาตพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาให้โอวาทประทานข้อคิดอันเป็นสิริมงคลแก่คณะพุทธศาสนิกชน และสังฆบริษัททั้งปวง และได้โปรดเมตตาเปิดแปลภูมิป้ายวัดอย่างเป็นทางการเป็นลำดับต่อไป ควรมิควรสุดแล้วแต่จะโปรดเมตตาเกล้าพระครูพิสารธรรมจารี